มาครับ สวัสดีท่านผู้ชมคลิปนะครับ ในวันนี้ผมอยู่ในงาน Unbox รถซิ่งนะครับ ในงาน Tokyo Auto Salon ถึงงาน Bangkok Auto Salon 2024 รถทั้งหมด 6 คันด้วยกัน 6 คัน 6 สไตล์ แต่ละคันมีความพิเศษโดดเด่นไม่เหมือนกันนะครับ 6 คันอาจจะต้องมีติดขัดบางช่วงนะครับ ต้องดูสเปคจริง ๆ นะ รายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ เริ่มต้นที่คันแรกเลย Jimny Sierra Outcast ตัว Overland Style นะครับ ตัวนี้เป็นโฉมในรหัสของ JB74 นะ ชุดแต่ง SC นะครับ ชุดแต่ง SC ก็คือน่าจะเป็น Sierra Outcast นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ สำนักนี้ก็เรียกว่ายก 4 นิ้วนะ ตัวนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าสี Professional Blue นะ ขอเข้าไปดูสีใกล้ๆหน่อย สี Professional Blue นะครับ สี Professional Blue แล้วก็ชุดท่อจากโกจิเซน ชุดท่อโกจิเซนนะครับ ภายในก็จะมี ชุดหุ้มเบาะ ชุดหุ้มเบาะนะ อ๋อ ชุดหุ้มเบาะเนี่ย สีแดงชุดหุ้มเบาะนะครับ ชุดหุ้มเบาะ SC เกจวัด SC ภายในมีเกจวัด SC ด้วย แล้วก็ช่วงล่าง SC นะครับ ยก 4 นิ้ว จานเบรก UBS นะครับ มีค้ำด้วยมั้ง แล้วก็ ล้อก็จะเป็นล้อ Crimson Colorado ลายนี้ครับ ล้อ Crimson Colorado 15 นิ้ว กว้าง 6 นิ้ว ยาง Toyota Open Country นะครับ RT 31 นิ้วนะครับ กว้าง 10 นิ้ว 15 ขอบ 15 นะครับ คันต่อมาครับ NSX จาก 27 Badges นะครับ คันนี้นะครับจากสำนัก 27 Badges ทำอะไรบ้างนะครับ หลักๆเขาจะเป็นเรื่องของความสวยงามนะครับ เป็นสปอยเลอร์หลัง M Gain คาร์บอนสปอยเลอร์นะครับนี่ แล้วก็เป็น Grill Over Fender Grill Over Fender ไม่แน่ใจว่าตรงไหนอ้าวผิดคันอยู่ไงประธานอภัยล้ออ่ะมาไหนๆมาละ ล้อ MK ล้อ Advanced Racing 20 นิ้วนะล้อ Advanced Racing 20 นิ้ว แล้วก็เป็น Advanced Sport ยาง Advanced Sport ยาง Advanced Sport หน้า 245 30 20 หลัง 305 25 21 นะครับ ช่วงล่างถุงลม Air Force Super Performance Kit นั่นเอง อ่ะ นี่ก็เป็นคันที่ 2 นะครับ NSX 27 Badges นะครับ คันต่อมาถือว่าเป็น สำนักที่คนไทยค่อนข้างรู้จักเป็นอย่างดีนะครับ ถ้าใครที่อยู่ในวงการรถแต่งเนี่ย นี่ครับ เสียงมานุ่มๆนุ่มๆทุ้มๆนุ่มๆเลยนะครับ นั่นก็คือ Top Secret นะครับ Top Secret R35 Go M 24 SPL นะครับ ก็จะเป็นชุดแต่ง Top Secret 2 ของปี 2024 นะครับ ปีนี้เขาจะใช้ชื่อสีว่า Candy Gold นะ เป็นสี Candy Gold นะครับ แล้วพวงก็คือมีภายในมีพวงมาลัย Top Secret Alcantara นะครับ ภายในเป็น ภายใน Alcantara เช่นกันนะ ลืมไปชื่อรถนะครับ Top Secret R35 Go M24 SPL คันนี้ก็จะมีแรงม้าอยู่ประมาณ 815 แรงม้านะครับ ที่ 6,000 รอบ แล้วก็ไม่ได้ระบุเรื่องของ torque นะครับ
นี่เป็นดัก
ไม่ได้ระบุ torque นะ เป็นท่อไทเทเนียมท่อไทเทเนียม แล้วก็ ชุดคลัตช์ไทคลัตช์ของ Top Secret ช่วงล่าง Top Secret Damptronic นะครับ เบรก Top Secret เบรก Top Secret นะครับ คาลิปเปอร์เหลืองจานหน้า 410 หลัง 400 นะครับนี่ล้อประมาณนี้นะครับ ไม่กล้าเข้าใกล้มาก ล้อเป็นล้อ Futura Top Secret 20 นิ้ว กว้าง 11 นิ้ว off 15 นะ part ก็จะเป็น part รอบคันของ Top Secret เองนะครับ อ่ะ ไปกันต่อนะ ไปกันต่อกับ Fairlady Z3 Z34 Veilside นะครับ คันนี้ก็จะเป็นถ้าใครเป็นแฟน Fast Furious ของ Tokyo Drift คันนี้ก็จะเป็นคุ้นกับ Mazda i7 Veilside ชุดแต่งสี โทนเดียวกันก็คือดำส้มนะครับดำส้มล้อกับในตัวของMazda i7 แล้วก็เราก็จะเห็นในตัวของ Fast 9 หรือ Fast 10 Fast 9 นี่แหละที่จะเป็น Supra นะครับ Supra Veilside ก็ใช้สีโทนเดียวกันเลย คือดำส้มนะครับ ชุดแต่งก็จะเป็น FFZ 400 นะครับ ก็จะมีกันชนหน้ากันชนข้างสปอยเลอร์ ภายในก็เป็น Original Veilside นะ ก็คือตกแต่งโดย Veilside ทั้งหมด ช่วงล่างถุงลม Veilside ล้อ Veilside Andrew V-Force นะครับ 20 นิ้ว กว้าง 9.5 ด้านหน้าหลัง 10.5 นะครับ ยาง Potenza S007A ขนาด 255 30 20 ทำไมพูดออกนี่ เตรียมสเปคมาครับ ด้านหน้าก็คือ 255 30 20 หลังเป็น 285 30 20 ครับ
อันนี้เป็นชุดแต่งสไตล์ wide body
เย็บโป่งเลยนะ อ่ะไป คันนี้ครับเป็น Prius นะครับ Prius เป็น Prius ของคู่ คันนี้ก็จะ มีรางวัลด้วยนะครับ เป็น Best Dress Up ของในรุ่นซีดานล้อเป็นล้อ Works Racing VF VRF 01 20 กว้าง 10 นิ้วทั้ง 4 ล้อ แล้วก็ ยาง Falken FK 520 245 30 20 ทั้ง 4 ล้อเช่นกัน ช่วงล่างก็เป็นช่วงล่างถุงลมนะครับ จาก Air Force Super Performance Kit นะครับนี่ก็เป็นรายละเอียดของ Prius นะครับ Prius ที่เป็น ตัวแต่งนะครับ จอดกองกับพื้นเป็นสไตล์สวยงามนะครับ และคันสุดท้าย Mazda Roadster RE Amemiya นะครับ คันนี้ก็จะเป็นชื่อรถของเขาครับ มัตสุกิโย มัตสุกิโยมัตสุกิกิโยนะครับ
อันนี้เป็น Mazda Roadster หรือว่าที่เราจะรู้จักกันใน
เป็นชุดแต่ง RE Amemiya Body Kit ครับ เครื่องยนต์มาจาก i8 นะครับ ก็คือ 13B MSP แล้วก็เป็นตัวนี้พ่วงเทอร์โบด้วย
อะไรอย่างเงี้ย
แรงม้าก็เกือบเกือบ100 600 ตัวก็คือ 598 แรงม้านะครับ มีทำรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เรื่องของเมื่อกี้ ไม่ได้เปิดฝากระโปรงให้ดูนะครับ กรอง K&N หม้อน้ำ3 layer oil cooler แยกซ้ายขวา เกียร์เป็นเกียร์ OS นะครับ คลัตช์ ORC 2 แผ่น เฟืองท้ายเป็นเฟืองท้าย Limited Slip นะครับ OS เหมือนกัน เฟืองท้าย OS นะครับ ล้อเป็นล้อEnkei RT NT 003 RR ขอบ 18 นิ้วนะครับ
ตัว body
แล้วก็
NC เนาะ
ยางเป็นยางโยโกแอดแวนนีโอวานะครับ
นั่นแหละถ้าเดิมๆนะ
AD 09
เขาย้ายเครื่องโรตารี่ twin turbo มาจาก
AD 09ครับ หน้า 245 35 18 หลังเป็น 255 35 18
คือมาด้า Roadster เนี่ย
สปอยเลอร์เป็นสปอยเลอร์
ในบรรดารถเล็กคือเป็น
เรียกว่าเป็นสปอยเลอร์ที่คาร์บอนไฟเบอร์สวยมากนะครับ เป็นไงบ้างครับ รถทั้ง 6 คันที่พามาชมกัน เดี๋ยววันนี้ค่อนข้างที่จะชุลมุนเพราะว่ารถเพิ่งจะออกจากตู้แล้วก็เปิดให้ดูกันนะครับ เดี๋ยว มีโอกาสจะพาไปดูละเอียดอีกครั้งหนึ่งในงานนะครับผม
ไว้ที่นึงนะสำหรับใครที่จะมาวันนี้ไม่ต้องมานะฮะใครที่จะมาวันนี้ไม่มีอะไรนะเพราะว่าคุณเข้า